สวัสดีครับ ผมช่างนิวจากอู่ดูดีๆกาลาดนะครับ เราจะมาเปลี่ยนผ้าเบรกหน้า Mazda สองกันนะครับ อันดับแรกเราก็ต้อง ถอดฝาครอบแล้วก็ยิงน็อตล้อออกสี่ตัวนะครับ แล้วเราก็จะเห็น ผ้าเบรกจานเบรก หลังจากที่เราไขน็อตถอดถอดผ้าเบรกมาแล้วนะครับผ้าเบรกบางมากเลย แล้วก็กินไม่เท่ากันด้านนอกด้านใน สังเกตได้ แต่ปัญหาหลักๆเลยคือตัวชุดซ่อมมันขาดครับ ที่มันทำให้ตัว ผ้าเบรกมันกินไม่เท่ากัน อันนี้ก็คือเราต้องเปลี่ยนชุดซ่อมมันเพื่อให้เบรกมันกลับมากินเท่ากันเหมือนเดิมแล้ว มันจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการกินผ้าเบรกแบบเดิมอีกที่มันกินไม่เท่ากันเนาะ หลังจากที่เราใช้ลมดันออกมานะครับ มันก็จะเห็นว่าลูกสูบมันเป็นสนิม อันนี้เราต้องออกขัด ถอดออกมาขัดทำความสะอาด เพราะว่า เวลาลูกสูบ มันเป็นสนิมปั๊บทีเนี้ยเวลาเราเหยียบเบรกอะก็คือมันสามารถดันเข้าแล้วหุบออกได้เวลาเรายกยกแป้นเบรก แต่ถ้าในกรณีที่ มันเป็นสนิมแบบเนี้ย มันก็จะดันออก แต่พอดันเข้าปั๊บมันไม่สามารถคืนได้ มันติดที่สนิมอยู่ ทีเนี้ยผ้าเบรกก็เหมือนจะสีกันอยู่ตลอดทำให้ผ้าเบรกหมดเร็วขึ้นครับ